ตรงนี้น้ำตกอะไรครับเนี่ย
น้ำตกชันตาเถรนะ
โอ้มันสนุกไหมครับ
มันสนุกมากเลยค่ะ
โอ้โหเล่นคนเดียวเลยนะโมChannel สวัสดีครับ ครับมื่อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะครับ พามาเที่ยวน้ำตกด้วยกันครับ น้ำตกชันตาเถรครับ แต่น้ำกับบ่ค่อยหลายครับ ครับก่อนสิเข้าไปชมคลิปก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะโมChannelด้วยครับเด้อและก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนะโมChannelครับ ไปชมกันเลยครับ สร้างยอกับน้องนะโมนำหนาแล้วครับ ประมาณ1 กิโลเมตรครับ ถึงน้ำตกครับ ครับบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่รถสามารถขึ้นมาจอดบนนี้ได้ครับ แต่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่น บ่ให้รถขึ้นมาครับ ต้องเดินขึ้นมาครับ เคยมาในครั้งที่2แล้วครับ นี่ครับ ครับใกล้ถึงแล้วครับเหลือประมาณ200 เมตรครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว โอ้น้ำหน่อยครับพี่น้องครับ เราจะไป บริเวณชั้นหนึ่งของน้ำตกครับ มันมีทั้งหมด4ชั้นครับ กำลังขึ้นไปบริเวณชั้นหนึ่งของน้ำตกครับ สร้างย่อกับน้องนะโมย่างนำหน้าแล้วครับผม ไม่บ่ครับ
ไม่ไม่ครับ
ไม่ครับผมว่าไม่เลยบ่ ไม่เหงือคือเต็มหนึ่งพุ่นอะ ฮะ ครับนี่เป็นบริเวณชั้นหนึ่งครับน้ำตกชันตาเถรชั้นหนึ่งครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ วันนี้วันหยุด แต่น้ำหน่อยครับ ครับจะพาขึ้นไปชั้นสองครับ ครับนี่เป็นบริเวณชั้นสองของน้ำตกครับ
สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกครับ โอ้ม่วนอยู่แต่หังน้ำบ่หลายปานใดครับ หน้าฝนและน้ำก็ยังบ่มีอยู่ครับพี่น้อง น้ำตกชันตาเถร โอ้โหเห็นแต่น้ำตกหน่อย บนครับชั้นสามขึ้นไปข้างเทิงบนครับ คนอยู่ชั้นหนึ่งหลายครับ เรียนอยู่ชั้นหนึ่งข้างหลังข้างล่าง
วันนี้น้ำตกภูเขาธรรมชาติ สดใส
พากันมาเที่ยวป่าครับเมื่อนี้ครับสร้างย่อครับ น้องนะโม ครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นชั้นสามครับให้น้องนะโมครับสร้างย่อ อยู่ของชั้นสองครับ เดี๋ยวสิพาไปสำรวจชั้นสามครับบ่รู้ว่าจะขึ้นฮอดชั้นใดพี่น้องเด้อ ทางกับย่างยากครับพุทธ ไปครับ น้ำหน่อยครับเสียงเดียวน้ำหน่อยครับ ขนาดมามันช่วงหน้าฝนนั่นนี่ครับ น้ำก็บ่มีครับ โอ้ยยิ่งขึ้นไปยิ่งน้ำหน่อยครับพี่น้อง โอ้ ยิ่งขึ้นไปก็ยิ่ง น้อยครับขึ้นไปบ่เป็นตาขึ้นหรอกครับ น้ำบ่หลายครับคันน้ำหลายสิพาขึ้นไป ขึ้นไปเบิ่งอยู่ครับ นะครับขึ้นมากก็ ตอนนี้น่าจะเป็นชั้นเกือบถึงชั้น3แล้วครับ เบิ่งน้ำนะครับ น้ำหน่อยมากๆเลยครับ น้ำตกชันตาเถร ไปครับกลับลงไปหาน้องนะโมดีกว่าครับอยู่ชั้นหนึ่งครับ นะโมมาเที่ยวไหนครับ
นี่
นะโมมาเที่ยวไหนครับเนี่ย
โอ้ตรงนี้มันสนุกมากเลยเหรอ
ครับ นะโมมาเที่ยวตรงไหนครับเนี่ย
มันแค่ตรงนี้ครับ
ตรงนี้น้ำตกอะไรครับเนี่ย
น้ำตกดันจะเด็ดนะ
โอ้ มันสนุกไหมครับ
มันสนุกมากเลยครับ
โอ้โหเล่นคนเดียวเลย คุณครับ
เล่นคนเดียวเลย
เล่นคนเดียวเลยผมมุ่งไปอยู่ข้างล่างพี่น้องครับ บริเวณโดยรอบน้ำตกครับ ข้างหลังครับ มีแต่ก้อนหิน ครับเสียผ้ากันกลับแล้วครับพี่น้องครับบ้านนี้ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ